สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสนะคะ ร่วมขบวนรถนะคะกับทางคนตื่นธรรมนะคะ เพื่อที่จะนำผ้าป่านะคะไปถวายให้กับทางหลวงพ่อกัณหานะคะที่วัดป่าค่ะทรัพย์ทวีธรรมนารามค่ะ เราขึ้นรถกันตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะแปดโมงเช้าที่จุด บี ที เอส เศรษฐบุตรบำเพ็ญนะคะ แถวมีนบุรีค่ะ ช่วงเช้าเราก็ไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ เพราะว่ามันมืดนะคะ ก็มาถ่ายอีกทีก็มาถึงที่นี่แล้วค่ะทุกคน ที่นี่ก็เป็นจุดนัดพบกับรถทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คันนะคะ ยี่สิบเอ็ด บัสมารวมกันที่วัดที่นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ วัดพระพุทธแสงธรรมจังหวัดสระบุรีนะคะ มีโดมขนาดยักษ์อยู่กลางวัดนั่นเองค่ะ สายบุญสายเที่ยวตามเรามาเที่ยวนะคะ จุดนี้ก็คือมหาวิหารทรงบาทคว่ำค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อีกจุดหนึ่งที่สวยมากที่นักบุญต้องเข้ามานะคะ อุโบสถไม้แดงค่ะ ประดับด้วยโคมไฟต่างๆ ภายในมีองค์พระประธานองค์พุทธปฏิมากรสีขาวสวยมากเลยค่ะ พระยืนปางห้ามสมุทรนะคะ อยู่ด้านซ้ายและปางแสดงอิทธิปาฏิหาริย์อยู่ทางด้านขวาค่ะ เป็นองค์สีขาวล้วนเลยค่ะ สวยงามไหมคะ ดูสิคะ ดูที่ฐานค่ะ ก็จะมีทองคำเปลวนะคะ ที่ทางประชาชนได้มาเคารพสักการะบูชาติดด้านล่างนะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เรามีเวลาแค่ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็วิ่งมาไหว้พระแล้วก็เดี๋ยวต้องรีบขึ้นรถแล้วค่ะทุกคน เมื่อครบเวลาก็ขึ้นมาที่รถบัสค่ะ คันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เตรียมพร้อมเดินทางต่อค่ะ ระหว่างที่รถจะเคลื่อนขบวนนะคะ อาจารย์เบียร์ก็เพิ่งมาถึงที่วัดค่ะทุกคน ก็มายืนส่งทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คันเดินทางมุ่งสู่วังน้ำเขียวกันค่ะ ไปค่ะ เมื่อขึ้นมาบนรถบัสนะคะ แอดมินก็แจกข้าวกล่องค่ะ เป็นข้าวไก่กะเพราค่ะทุกคน คนละหนึ่งกล่องค่ะ และขนมด้วยค่ะ มีขนมได้ทานระหว่างทางด้วยค่ะทุกคน ก็เดินทางมาประมาณ สาม ชั่วโมงได้นะคะ เราก็เข้ามาถึงบริเวณของทางวัดแล้วค่ะ
ใคร ปวดฉี่ปวดอื้อก็ทำธุระได้เลย
ทุกคนเห็นไหมคะ คือวิวสวยมากค่ะทุกคน มีบึงน้ำกว้างใหญ่และก็ต้นไม้นะคะ ภูเขาสวยฟ้าวันนี้เปิดมากเลยค่ะ
ข้าวระหว่างนี้ใครไม่อยู่ได้
ฟ้าสว่างสดใสมากเลยค่ะ
มีไม่เติมข้างล่างข้างล่างมีอีกเพียบ มีใครไม่ได้ลงจุดเดิมไหมครับ มีไหมเอ่ย ลงที่เดิมกันหมดเลยเนาะ
เป็นไงคะ วิวสวยไหมคะ เราก็จะเห็นท้ายขบวนรถเห็นไหมคะ นี่คือขบวนของทางคนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คันค่ะ คือยาวไปหมดเลยนะคะ คือชาวบ้านเห็นแถวนั้นก็คือแบบ โอ้ my god นี่คือมาอะไรกันเนี่ย เป็นไงทุกคน วิวสวยไหมคะ และแล้วเราก็มาถึงที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามนะคะ เราก็ลงจากรถบัสลงมาค่ะทุกคน เจ้าหน้าที่ก็แจ้งนะคะว่าให้ทุกคนนะคะทยอยเข้าไปทีละสองบัสนะคะ
ก็จะเตรียมเข้าแถวแล้วนะคะ
แล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ของทางวัดป่านะคะเขาจะมีเจ้าหน้าที่แจกนะคะ
ที่จะเข้าไปที่วัดแล้ว
อาหารเป็นของโรงทานจัดให้ค่ะ แบ่งเป็นเซตถุงๆเลยค่ะทุกคน ภายในวัดนะคะจะเห็นแม่ชีเป็นชาวต่างชาติประมาณสามท่านด้วยกันนะคะ ที่มาบวชชีเลยนะคะ ก็มาบริการอาหารให้กับญาติธรรมทั้งหมดที่ลงมาจากรถบัสทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คันค่ะ
ตอนนี้คนก็ พักรับประทานอาหารกลางวันกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะเดินมาเอาน้ำค่ะ เครื่องดื่มก็จะมีเต็นท์ที่เขาบริการชาเย็น นมเย็น กาแฟเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เยอะๆเลยนะคะ กินเย็นๆกันสักหน่อยค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ คนคนเยอะมากๆ คือคนเยอะมากๆเลย กินแบบเย็นหน่อย มีชาเขียว ทุกคน
ขอชา
นับร้อนนับหนอนแก้ว
ไม่เป็นไร เอาเก้าครับ
ค่ะ
เราก็ได้ชาเขียวนะคะ หนึ่งในสิบขวดสุดท้ายนะคะ ที่ได้มาค่ะค่ะชุดอาหารที่ทางวัดป่าได้จัดเตรียมให้กับคณะของพวกเรานะคะ
นี่ได้รับแจก อาหารนะคะทุกคน
ในนี้ก็จะมีของเยอะมากค่ะทุกคน มีข้าวกล่องนะคะ ข้าวผัดนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะทุกคน คือแบบว่าเยอะมากๆ เราก็จะนั่งทานกันใต้เต็นท์แบบนี้ละค่ะเห็นไหมคะทุกคน
ก็จะจัดเต็นท์นะคะให้ทาง คณะให้ประชาชนที่มานั่งกางเต็นท์นะคะโอ้โหทุกคน
ทุกคนก็ทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะ
ข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
แต่นี่คือสิ่งที่อยากกินที่สุดค่ะ
น่าทานนะคะโอ้โห
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะทุกคน
คือแบบ
อร่อยมาก
เต็มปรี
และนี่ค่ะข้าวคลุกกะปิเก็บไว้กินกลางวันต่อเนาะ
มากๆก็เป็นข้าวคลุกกะปินะคะ มีไข่เจียวแบบคือแบบ
นี่ไงทุกคนกล่องใหญ่มากไหม
เต็มกล่องมากมา
น่าทานมากๆเลยค่ะ
ก
คือแน่นมากๆอะค่ะ
นี่จ้า
เมื่อทานเสร็จแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ให้พวกเรานะคะ เข้ามาในศาลาของวัดนะคะ จัดได้แบบว่าโล่งโปร่งสบายเย็นมากเลยค่ะทุกคน ขบวนของพวกเราก็มากัน พันสองร้อย อะค่ะ แน่นเต็มศาลาล้นไปออกข้างนอกเลยนะคะ คือนั่งกันแบบว่าเงียบสงบมากเลยนะคะ อาจารย์ให้ทำอะไรก็ทำตามอาจารย์เบียร์เลยจ้า พิธีกรรมทางวัดนะคะ เราไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายทอดนะคะ ก็เลยขอเครดิตจากทางเพจของคนตื่นธรรมนะคะ ของอาจารย์เบียร์นำมาฝากค่ะ
ความจัญไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอ อายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังธรรมสี่ประการคือ อายุวันนะสุขภาละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
พิธีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็เตรียมพร้อมนะคะ ที่จะช่วยกันเก็บเก้าอี้ให้กับทางวัดนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะของวันนี้นะคะ ได้อิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญมากๆเลยค่ะทุกคนที่แบบว่าตัดสินใจเข้าร่วมกับทางของคนตื่นธรรมในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะทางคณะคนตื่นธรรมแล้วก็แอดมินทั้งหมดที่ดูแลพวกเราอย่างดีนะคะ เห็นไหมคะสุดท้ายอาจารย์เบียร์และแอดมินก็มายืนส่งเรานะคะ ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคันนะคะ เดินทางกลับสู่กรุงเทพกันแบบว่า น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ก็หมดไปอีกหนึ่งวันแล้วนะคะ สำหรับเดือนเมษายน หลังเทศกาลสงกรานต์นะคะ เดือนนี้ได้รับบุญเต็มๆเลยค่ะ โดยเฉพาะวันนี้ค่ะ เป็นวันที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะทุกคน ชีวิตนี้นะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้ร่วมกับทีมกองทัพธรรมนะคะ ที่แบบเยอะมากๆพันกว่าชีวิตนะคะ ยี่สิบเอ็ด คันนี่คือไม่ใช่ย่อยๆเลยนะคะ มุ่งหน้าเข้าสู่วัดป่าค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่นำพวกเรามาฝากกับครูบาค่ะ